สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ เจอกันหลังหวยออกค่ะ โอ้ยเสียใจด้วย ไม่ถูก ฝันได้สามห้า ออกหกสาม อืม ดีงามขึ้นแต้มหนึ่ง แล้วฝันว่าจับปืนไม่มีแปดสักตัว <laughs> ถ้าฝันแบบนี้อ่ะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ฝันแบบมาแปลเอา ถ้าฝันแบบคนมาบอกหวยมันก็ยังใกล้เคียงอยู่นะ ขึ้นแต้ม ก็เล่าให้แม่ฟังอยู่แม่เขาก็บอกให้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ มันซื้อไม่ได้ หกสาม อั้น โอ้ เลขไปชนกับเลขดังมาก เขาอั้นก็เลยไม่ได้ซื้อ ก็เลยอดไม่เป็นไร ถึงซื้อซื้อลอตเตอรี่ ถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็ไม่ได้เนาะ มันไม่ใช่ข้างล่างสองตัว โอเคเราเข้าที่เลขกำลังวัน เลขกำลังวันมาอยู่ โอ้ มาที่ หก แล้วก็สาม อันนี้เลขฝันแอด แล้วก็สูตรที่สาม เข้าที่สามสอง
Hey, Barbara, can I, uh, is Annie around?
เข้าที่สามสองกับหกสาม แปดงวด รวมงวดนี้ก็เข้ามาแปดงวด
Uh, uh, two five nine zero
สูตรที่สองหลุด หลุดมาแค่เลขสอง สามไม่มีหลุดเนาะ แล้วก็มาพูดถึงกำลังหลุดนี่แหละ มันจะสลับหลุดกันไปหลุดกันมา
Today.
แล้วก็สูตรหนึ่ง
Yeah, he did it. It
หลุดเหมือนกัน
he, he did
หลุด
he did the herd stuff every other week
งวด นี้หลุดก็เท่ากับยี่สิบสี่งวด
for AirPro,
แล้วเลขที่จับคู่ ให้
and uh, he had to go back to do the Title twenty-four today.
ก็ อันนี้แต่ไม่ได้จับหกสามสามหก อืม
I was told I would be able to get the results today from him,
ได้ที่ สองสาม
because I already was told
ตัวกลับ แล้วก็มันก็เข้าอยู่ที่เลขสอง เนาะทุกคน
I have yesterday yet.
สูตรชน
Awesome.
แล้วก็
I will see it.
เลขโคราช เออไม่ใช่เลขคนบริเออโคราชใช่ หวยจากโคราช เขาให้มาก็ลืม ให้แค่ มางวดนี้ก็หลุดเลย หลุดไม่เข้าเลย แต่ไปเข้า
Oh, what was his name that came and did the testing?
หลัก หลักร้อย
He was really good.
ไปเข้าที่เลขห้าตัวเดียว
Yeah, he was uh, very informative on uh, everything that uh, is going on,
เข้าเลขวิ่ง ตัวเดียว แต่จับคู่ไม่ เข้า แล้วงวดนี้เขาขอมาแก้ตัวทุกคน
and uh, I really enjoyed that.
ขอมาแก้ตัว งวดนี้เขามั่นใจว่าเลขวิ่งเขาต้องมา ขอแก้ตัว เขาก็เลยส่งมาให้เลย เพื่อนแหละ เพื่อนแอดแหละ ไม่ใช่ใครที่ไหนวันที่หนึ่งเดือนสี่
On AirPro's uh, series thing, you know what I mean?
หก แปด หกแปด หวย โคราช
I don't have to set up a
หวย
you know.
โคราช
Beautiful. That's awesome.
หวยโคราชมีอะไรมั่ง เขาขอแก้ตัวงวดนี้ไม่จับให้เยอะ งวด เขาให้มาแค่เลขวิ่งนะทุกคนแต่แอดน่ะมาจับเองนะแต่มันนี้ไม่ใช่ของเขานะแต่แอดมาจับใส่สูตรของแอดเองสูตรหนึ่งสูตรสองนะ แต่เลขวิ่งของเขาก็เข้าอยู่เข้าที่ห้า
Uh, two
แล้วก็เขาให้งวดนี้มาเลขวิ่งโอเค ไม่ไปไหน เขาบอกว่า งวดนี้เก้ามาแน่นอน
Two five nine B. Two five nine B. It has to say B.
ก็ให้เก้ากับศูนย์แค่นี้เองสองตัวเขาไม่ให้งวดที่แล้วให้มาต้องสาม ตัว
Five nine B.
งวดนี้ เขาเอาสูตรอีกสูตรใหม่มาสูตรนี้มันเข้ามา
Golf
สองงวดแล้ว
M
เขาก็เลยเอา
B. It has to castle.
สูตรนี้มา ลองดู เก้ากับศูนย์แล้วให้เลขแล้วให้ เขาจับให้ไหม เดี๋ยวนะแอดดูโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง ขอเปิดดูแป๊บนึง
Yep.
<coughs> ขอดูก่อนนะทุกคน ไหนนะ
Uh, J A M E S. You said it uh, when I signed uh, the contract with you.
อยู่ไหนนะ
James is J J J at Gmail.
แป๊บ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  ขอโทษขออภัย ไม่มา ดูไลน์ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวแอดขอดูไลน์ก่อนแป๊บนึง ไหน โอเคมาแล้ว บนล่างนะทุกคน บน ล่าง เขาจับชนด้วย เขากลัวมันกอดคอกันมานะ เขาให้มาแค่นี่สาม
Yes.
คู่แค่นี้เอง มารอดูว่าจะเข้าไหมเลขวิ่งให้เก้ากับศูนย์จะเข้าไหม แล้วจับให้สามตัว แต่ถ้าถือว่าเลขวิ่งเข้าเราก็ตามต่อเนาะเราก็ไปต่อแต่ถ้าไม่เข้าเขาก็จะหยุด
Oh,
เขาก็จะหยุด ให้หยุดส่งให้โอเค
yeah, uh, your only inspector at Uh, C F C dot com.
เขาจะหยุดส่งให้ แคปหน้าจอไว้ดู นะคะ
Uh, it says
อันนี้ปล่อยต่องวดเลย แล้วก็เลขกำลังวัน เลขกำลังวันหวยออกวันอังคารใช่ไหม เลขกำลังวันมันมา
Dot com.
กำลังวันนี้เข้าทุกงวดเลยนะ กำลังวันหวยออกวันอังคารใช่ไหม
Yeah, that that'll go directly.
วันอังคารมีอะไร มั่ง
Uh, that'll go directly to Robert.
เดี๋ยวเลขสูตรค่อยเอานะ ยังไม่ได้ทำ ทำเลข ดูเลขกำลังวันก่อนวันอังคาร
That client that's been I've been working with.
วันจันทร์วันอังคาร
Awesome.
วัน อังคารก็จะมี
Yeah, because I have it set uh, for tomorrow to help you get ready to help you go over it.
ศูนย์สี่หก แปด ศูนย์
And uh, yeah, and then like I said,
สี่ หก แปดมาจะมาไหม เหมือนงวดงวดที่แล้ว มาเลขกำลังวันเข้านะทุกคน เลขกำลังวันเข้า เดี๋ยวดูก่อนเลขกำลังวัน
Yeah, uh,
หน้านี้
yeah, Ken Wilson is amazing. But yeah, he writes that's how nice the
เข้าที่สามกับหก
really nice organization.
เขียนด้านหลังดีกว่า
Awesome. You have a great day. Thank
อันนี้หวยคนโคราช แล้วก็นี้เลขกำลังวันไปจับดู แต่ไม่มี
you.
ไม่มีเก้าแต่มีศูนย์นะทุกคน ชนที่ศูนย์อยู่นะ ว่ากันไป เดี๋ยวแอดจะไปหา หวยเด็ดๆมาให้ จะได้มีช้อย จับเยอะๆเนาะ เอามาตามมาดูต่อ แล้วก็มาดูต่อสูตร สูตรนี้หลุด สูตรสองหลุด หลุด จับคู่เข้าที่สองสาม สามสอง แล้วก็ สูตรสองก็หลุด สูตรหนึ่งเข้า ก็เท่ากับ ศูนย์ห้าสิ ศูนย์ห้าเข้า ก็เข้ามาสองงวดนี้ สูตรห้าเข้าที่สามสองนะคะ เข้าที่อันนี้ ก็เท่ากับเข้า เท่ากับเข้ากี่สูตร เข้าสองสูตร อืม หนึ่งสอง สาม สี่ มีห้าสูตร หลุดหนึ่ง สอง หลุด หลุดสามสูตร เข้าสองสูตรค่ะ สูตรที่เข้าคือสูตรสาม แล้วก็สูตรห้านะคะ เดี๋ยวปล่อยแอดจะปล่อยสูตรสามกับสูตรห้าคลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวขอกากบาทสิสูตรไหนมันหลุด สูตรนี้เข้า สูตรนี้หลุด สูตรนี้ก็หลุด แต่ก็เอามาเหมือนเดิมมันหลุด เพราะมันมันจะสลับหลุดหลุดแค่งวดเดียว เดี๋ยวงวดหน้าก็มาสูตรสอง สมมุติว่าสูตรสองหลุด ไม่ใช่สมมุติสิ สูตรสอง สูตรสี่หลุดงวดนี้ เดี๋ยวงวดหน้ามันก็มา เหมือนสูตร สูตรนี้ สูตรหนึ่งหลุด งวดนี้ งวดหน้ามันก็มา อย่างเงี้ย มันจะหลุดแค่สูหลุดแค่ครั้งเดียว มันก็มาเหมือนเดิม โอเคค่ะ หวยมีห้าสูตร หลุดไปสามสูตร เข้าสองสูตร อืม เข้าสองสูตร เข้าที่สูตรห้ากับสูตรสามเอาละ โอเคค่ะ อันนี้ เลข โอเคหน้าจอไว้นะคะ ปล่อยเลย เลขกำลังวัน ถ้าเลขแปดมีนี่ แปดเจ็ดไหม อันนี้มันเก้าเจ็ดแล้ว แอดว่าใส่แปดเจ็ดไป ไม่ใส่ดีกว่าเลขของเขา เดี๋ยวแอดเอาสูตรของแอดใส่ดีกว่า โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ แอดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดติดตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะคะ ขอให้ถูกหวยเดือนเมษายนนี้ ถูกหวยกันทุกๆคนนะคะ จะได้มีเงินกลับบ้านกลับต่างจังหวัดกันเนาะ คนอีสานบ้านเฮาสิได้กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เนาะพี่น้องเอ้ย ขอให้ถูกนี่เด้อ ขอให้ เอฟ ซี ของแอดในพันคนพันกว่าคนนี่ขอให้ถูกนี่เด้อ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ